สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมี สาม ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาค่ะ ก็ประเด็นแรกยังคงสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรื่องของ geopolitics risk นั่นเองนะคะ ในตะวันออกกลางที่แม้ว่าจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากที่กลุ่มฮามาสนะคะ ก็ยอมปล่อยตัวประกันแล้ว สอง คนนะคะและประกอบกับตัวของสหรัฐเองก็เจรจาให้อิสราเอลเนี่ยให้ชะลอการเข้าโจมตีในฉนวนกาซานะคะ ก็เลยทำให้มีการผ่อนคลายที่มากขึ้น ราคาน้ำมันก็เลยมีการปรับตัวลดลงมานะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ แปดสิบหก เหรียญ เบรนท์ยืนที่ เก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ประเด็น geopolitics นี้ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ส่วนอีกประเด็นค่ะที่เกี่ยวข้องกับตลาดการเงินการลงทุนก็คือเรื่องของ bond yield นั่นเองนะคะ ที่ว่าปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อคืนนี้หลังโดยตัวของ Bill Ackman นะคะ ซึ่งเป็น hedge fund ที่เป็น วี ไอ นะคะ ก็ วี ไอ ก็คือพวก value นั่นเองนะคะ ก็เน้นในการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่าตลาด แล้วก็กลายเป็นทำให้นักลงทุนเนี่ยมองว่า Bill Ackman เนี่ยค่ะ เป็นเหมือน benchmark ตัวหนึ่งสำหรับการปลดล็อกในการลงทุนนะคะ ในการซื้อหรือการขาย และล่าสุดค่ะ Bill Ackman ก็ได้มีการมาบ่งชี้ว่าเขาได้มีการ cover short bond หมดแล้วนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเขาไม่ได้แทงบอนด์ขาลงอีกต่อไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเสี่ยงเกินไปที่จะ short long bond นะคะ เพราะว่าตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงมาค่อนข้างมาก และก็ชะลอตัวเร็วกว่าที่เขาคาดการไว้นะคะ ทำให้แนวโน้ม ten year อะค่ะ bond yield ก็จะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ หรือเชื่อว่าตัวของ ten year bond yield เนี่ย peak ไปแล้วนะคะ ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สอดคล้องกับที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ ที่ว่าระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ามี significant ที่สำคัญอย่างมีนัยยะนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าพ่อตลาดตราสารหนี้นะคะ ก็คือ Bill Gross นะคะ ก็ผู้ก่อตั้ง PIMCO นะคะ ก็เป็นเจ้าพ่อในตลาดตราสารหนี้โลกเนี่ย ก็มีการบ่งชี้เช่นเดียวกันนะคะ ว่า ten year bond yield เนี่ยมีมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงหลังจากที่พีคไปแล้วที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะกำลังจะเกิด recession ในไตรมาสสี่นี้ จากการผิดนัดชำระหนี้นะคะ โดยเฉพาะหนี้ของรถยนต์นะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังชะลอตัวลงแล้ว ดังนั้นค่ะ การเข้าสู่ recession ในไตรมาสสี่นี้จึงเป็นจังหวะการเข้าลงทุนในตลาดหุ้นที่ดีที่สุดสำหรับไตรมาสนี้นั่นเองค่ะ และประเด็นสุดท้ายค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเรื่องของ earning หรือการประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐนะคะ ที่ในสัปดาห์นี้ค่ะจะมีกลุ่มของ Mega Cap นะคะที่ใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักมากใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ หนึ่งร้อย นะคะ โดยหุ้น เจ็ด ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่ง เจ็ด ตัวนี้นะคะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple ค่ะบวกมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ Amazon บวกมา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Nvidia บวกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Google บวก ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ Microsoft สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Meta นะคะบวก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Tesla บวก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในวันนี้ค่ะจะมีการประกาศผลประกอบการของ Microsoft แล้วก็ Alphabet นะคะ ส่วนวันพุธค่ะจะเป็น Meta วันพฤหัสจะเป็น Amazon นะคะ และ next week ค่ะ หรือสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของ Apple นั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดก็ประเมินว่าหุ้นกลุ่ม Tech ค่ะ ก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนหรือว่าผลประกอบการจะออกมา beat estimate ทั้งรายได้และกำไรนั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะก็เลยมีการปรับตัวผสมผสานนะคะ โดย NASDAQ ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวในแดนบวกนะคะ แต่หากมาดูในรายหุ้นนะคะ เราจะพบว่ามีการเร่งตัวขึ้นของกลุ่ม Growth Stock นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Communication Service เทคโนโลยี แล้วก็ Consumer Discretionary นะคะ ซึ่งตลาดแล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยให้น้ำหนักกับกลุ่ม Tech เพิ่มขึ้นนะคะ จากคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะคงนะคะในการประชุมเดือนพฤศจิกายนและปรับลดในปีหน้านะคะ ท่ามกลางเศรษฐกิจสหรัฐที่เริ่มส่งสัญญาณในการชะลอตัวลงแล้วนะคะ ประกอบกับ earning ค่ะที่ Big Cap ทั้ง เจ็ด บริษัทนะคะที่กำลังจะประกาศจะออกมาดีค่ะ และรวมถึงการผ่อนคลายเรื่องของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลแล้วก็ฮามาสนั่นเองค่ะ การเข้าลงทุนใน NASDAQ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆหลังจากที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ NASDAQ ร้อยเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาต่ำสุดในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ก็เป็นการบ่งชี้ว่า NASDAQ เนี่ยมีราคาที่ถูกลงนั่นเองค่ะ สินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ก็เลยมีการชะลอตัวลงมานะคะ ดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อยค่ะ ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ทองคำยืนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนน้ำมันก็มีการปรับตัวลดลงนะคะมานะคะ และที่สำคัญค่ะ bond yield ค่ะ ถือว่าปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ก็ตลาดประเมินว่าถึงจุด peak ไปแล้วนะคะทำให้มีการปรับตัวลดลงมา ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ เท็น year ยืนที่ สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทู year ก็ยืนที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจค่ะที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะคะ ก็วันนี้จะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐนะคะ ส่วนวันพฤหัสจะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน และไฮไลท์สำคัญก็คือในวันศุกร์ก็คือตัวเลขของ พี ซี อี นั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวบวกเล็กน้อยนะคะ ส่วนเอเชียเช้านี้เชื่อว่าจะสามารถกลับมายืนในแดนบวกได้นะคะ จากการผ่อนคลายในตะวันออกกลาง แล้วก็ bond yield สิบ ปีของสหรัฐที่มีการปรับตัวลดลงมาแรงค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ แนะนำให้ซื้อหุ้น tech สหรัฐนะคะ แล้วก็ bond yield แล้วก็บอนด์ของสหรัฐค่ะ โดยชื่อกองทุนนะคะ สามารถติดตามได้ในรายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ